อนุบาลรือเสาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่1นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องภัยจากการเล่นนะคะ ให้นักเรียนไปฟังและก็ไปชมได้เลยนะคะ ว่าภัยจากการเล่นเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ที่โรงเรียน
เรียน
คุณครูพาพี่ปอ น้องป่าน และเพื่อนๆ ไปเล่นที่สนามเด็กเล่น น้องป่านวิ่งไปเล่นที่บ่อทราย ที่นั่นมีน้องแพรกำลังก่อกองทรายอยู่ ทั้งสองเล่นกันสักครู่ เด็กชายต้นก็เดินเข้ามา แล้วหยิบเอาทรายมาโรยใส่ศีรษะน้องแพร
ต้นมาแกล้งเราทำไม นี่แน่
น้องแพรลุกขึ้นมาต่อว่า พร้อมกับหยิบทรายขว้างใส่หน้าต้นทันที ฮือฮือ ต้นร้องไห้เพราะเม็ดทรายกระเด็นเข้าตา คุณครูน้ำฝนได้ยิน รีบเข้ามาห้ามไม่ให้เด็กทั้งสองทะเลาะกัน น้องป่านจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้คุณครูฟัง ต้นแกล้งเอาทรายมาโรยใส่หัวของเพื่อนแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ คุณครูน้ำฝนดุ และที่น้องแพรขว้างทรายใส่เพื่อนนี่ก็ไม่น่ารักเหมือนกัน เม็ดทรายที่กระเด็นเข้าตาอาจทำให้เพื่อนตาเจ็บได้
ขอโทษนะแพร
ขอโทษนะต้น
เด็กทั้งสองกล่าวขอโทษซึ่งกันและกัน ก่อนที่คุณครูน้ำฝนจะพาต้นไปล้างตา น้องป่านไม่อยากเล่นที่บ่อทรายต่อแล้ว จึงวิ่งไปหาพี่ปอที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ พี่ปอเห็นน้องวิ่งเข้ามา ก็อยากจะเล่นอวดน้อง จึงแกว่งชิงช้าให้แรงขึ้น เพื่อให้ชิงช้าลอยสูงขึ้น ปอ อย่าแกว่งชิงช้าแรงๆแบบนั้นสิคะ ถ้าหนูจับไม่แน่น พลัดตกลงมาก็จะเจ็บตัวได้ คุณครูดาวเดินเข้ามาเตือน
ครับคุณครู ปอจะไม่แขว่งชิงช้าแรงๆอีกแล้วครับ
พี่ปอรับปาก ยังไม่ทันที่ครูดาวจะเดินจากไป น้องบอลที่กำลังเล่นชิงช้าอยู่ข้างๆพี่ปอ ก็ลุกขึ้นยืนโหนชิงช้า พร้อมกับออกแรงแกว่งไปมา บอล ยืนโล้ชิงช้าแบบนี้ก็ไม่ได้จ้า หนูอาจพลาดตกลงมา มีเด็กหลายคนต้องหัวแตกหรือแขนขาหัก เพราะเล่นชิงช้าผาดโผนอย่างที่บอลทำนี่แหละ ครูดาวเข้าไปบอกใกล้ๆ น้องบอลได้ฟังรู้สึกกลัวจึงรีบเปลี่ยนท่ามานั่งแกว่งตามปกติ น้องบอลเล่นชิงช้าสักพัก ก็วิ่งไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นต่อ ป่านก็เลยมาเล่นชิงช้ากับพี่ปอ ทันใดนั้น หนูแป้งกับหนูจ้าจ๋าก็วิ่งเข้ามา ทั้งคู่เกือบถูกชิงช้าของพี่ปอกระแทกชน คุณครูดาวตกใจร้องห้ามว่า แป้งกับจ๊ะจ๋าอย่าวิ่งเข้ามาเวลาที่เพื่อนกำลังแกว่งชิงช้าเล่นอยู่นะคะ เพราะเพื่อนอาจหยุดชิงช้าไม่ทัน และกระแทกใส่จนล้มลงบาดเจ็บได้ พวกหนูๆต้องรู้จักระวังตัวด้วยนะคะ สักพัก ปอกับป่านก็เปลี่ยนไปเล่นไม้ลื่น ระหว่างที่เด็กทั้งสองกำลังจะปล่อยตัวไถลลงมาตามไม้ลื่น ก้องก็วิ่งสวนทางขึ้นมา คุณครูน้ำฝนจึงเอ่ยห้าม ก้องครับ เวลาที่เพื่อนกำลังลื่นไถลลงมา ก้องไม่ควรวิ่งสวนขึ้นไป เพราะจะกระแทกทำให้บาดเจ็บทั้งคู่ วันหลังอย่าทำให้ครูเห็นอีกนะจ๊ะ ก้องรีบกล่าวขอโทษคุณครู แล้ววิ่งไปต่อแถวเพื่อนที่กำลังขึ้นไปเล่นไม้ลื่น ขณะที่เด็กๆกำลังเล่นสนุก อีกมุมหนึ่งของสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรงไต่ ก็มีเสียงหล่นดังตุ๊บ แล้วตามด้วย
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจัง เจ็บ ฮือฮือ
เป็นเสียงของน้องกันที่เล่นปีนป่ายอยู่บนกรงไต่ แล้วไม่ระมัดระวังจนพลัดตกลงมา คุณครูน้ำฝนจึงรีบเข้าไปดูและพาไปที่ห้องพยาบาล คุณครูดาวหันมาบอกว่า เวลาที่เด็กๆปีนเล่นบนที่สูง ต้องระมัดระวังจับให้มั่น และไม่ควรปีนขึ้นไปบนต้นไม้หรือที่สูงอื่นๆ ที่ผู้ใหญ่เห็นว่าอันตราย เพราะถ้าพลาดตกลงมา กระแทกกับพื้นจะบาดเจ็บมาก โชคดีที่น้องกันตกลงมาไม่สูงนัก เลยไม่เป็นอะไรมาก พี่ปอกับน้องป่านเห็นน้องกันร้องไห้เสียงดังเพราะเจ็บมากจึงนึกกลัว และตั้งใจว่าจะคอยระมัดระวังตัวมากๆ เวลาที่จะเล่นกรงไต่ และทันใดนั้นก็มีเสียงกรี๊ดและเสียงร้อง บอกให้หยุดดังมาจากเครื่องเล่นม้าหมุน บิ๊ก เจเจ และมิวกำลังปั่นให้ม้าหมุนเคลื่อนไปเร็วจี๋ พลางหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่หนูก้อยส่งเสียงร้องด้วยความกลัว คุณครูน้ำฝนรีบเข้าไปห้ามพร้อมกับดุว่า ถ้าหมุนเร็วแบบนี้พวกหนูอาจจะถูกเหวี่ยงตกกลิ้งลงมาได้ และการที่ทำให้เพื่อนตกใจร้องไห้แบบนี้ เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง ขอโทษเพื่อนซะ บิ๊ก เจเจ และมิวทำหน้าเสีย พร้อมกับกล่าวขอโทษหนูก้อยและคุณครู คุณครูน้ำฝนหันไปเรียกเด็กๆมารวมตัวกันแล้วสอนต่ออีกว่า การเล่นเครื่องเล่นทำให้เกิดความสนุก แต่ก็อาจเป็นอันตรายได้ ถ้าเด็กๆเล่นเครื่องเล่นกันอย่างถูกวิธี ก็จะทั้งสนุกและปลอดภัยนะจ๊ะ เด็กๆต่างตะโกนรับปากคุณครูว่าจะเล่นกันดีๆ เพราะไม่มีใครอยากเจ็บตัว คุณครูดีใจที่เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี เชื่อฟังที่คุณครูสอน
เป็นไงบ้างลูกๆนักเรียนจากที่ได้ดูวิดีโอในวันนี้นะคะ วันนี้ครูก็มีงานให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะ ครูให้ลูกนักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วก็ส่งครูในวันเปิดภาคเรียนนะคะ อย่าลืมทำใบงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้อนุบาลเรือสอบขอขอบคุณค่ะ